ราศีพิจิก ปลายเดือนมกราคม มีเรื่องดีมีเรื่องเด่นเข้ามา เงินทองหลั่งไหลเข้ากระเป๋า สวัสดีชาวราศีพิจิก คุณผู้ฟังทุกท่านครับ ในช่วงระยะเวลาที่เหลือของเดือนมกราคมนั้น ก็ถือว่าเข้าสู่ช่วงเวลาที่ดาวอาทิตย์ ดาวพุธ และดาวศุกร์เริ่มส่งผลถึงดวงชะตาของทั้ง 12 ราศี ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีมังกร และดาวพุธก็ย้ายเข้าสู่ราศีมังกรเช่นกัน ในส่วนของดาวศุกร์นั้นจะย้ายเข้าสู่ราศีธนู ซึ่งทั้ง 3 ดาวใหญ่มีผลต่อดวงชะตา และมีความสำคัญกับทางโหราศาสตร์เป็นอย่างมาก แต่ชาวราศีพิจิกจะมีการตอบรับกับดวงชะตาในด้านการเงิน ซึ่งการเงินค่อนข้างไปในทิศทางที่ดีเลยทีเดียว การเงินที่ว่าดีนั้น ส่วนหนึ่งเกิดจากรายจ่ายที่ต้องจ่ายที่เป็นประจำ ในช่วงถัดจากนี้ไป รายจ่ายต่างๆก็เริ่มที่จะนิ่ง เริ่มที่จะอยู่ตัว หรือค่าใช้จ่ายในบางส่วนก็จะมีคนเข้ามาช่วยแบ่งเบาภาระ หรือมีเกณฑ์มีโอกาสถึงขั้นปิดหนี้ปิดสินได้เลยในช่วงถัดจากนี้ไป แต่สำหรับการเงินของชาวราศีพิจิก ในช่วงปลายเดือนมกราคม ดวงชะตามีเกณฑ์จะได้เงิน 3 ช่องทาง ก็อาจจะได้จาก 1 ช่องทาง หรืออาจจะได้ทั้ง 3 ช่องทาง ซึ่งทุกอย่างก็สามารถเกิดขึ้นได้ ซึ่งแต่ละคนนั้นก็จะพบเจอเรื่องราวที่ไม่เหมือนกัน 1. ชาวราศีพิจิกจะได้เงินจากโชคลาภ ชาวราศีพิจิกในช่วงเวลาต่อจากนี้ ดวงชะตาอยู่ในขุมทรัพย์ขุมสมบัติ เป็นราศีที่ได้เทวดานางฟ้าคุ้มครอง เป็นราศีนักบุญ บุญกุศลที่เคยสร้างที่เคยทำมาในครั้งอดีต ส่งผลถึงดวงชะตา ประตูบุญประตูทรัพย์เปิดพร้อมกัน จึงทำให้การเงินการทองของชาวราศีพิจิก นับจากนี้ ถือว่าเป็นช่วงที่เงินทอง โชคลาภ วาสนาจะหลั่งไหลเข้ามาหาชาวราศีพิจิก ชาวราศีพิจิกนั้น หยิบจับอะไรก็จะเห็นเงินเห็นทอง ชาวราศีพิจิกท่านใด ที่ชอบสะสมบุญเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนั้น มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะพบเจอโชคลาภก่อนคนอื่น ทุกครั้งที่มีการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง หากอยู่ในช่วงอารมณ์ที่ดี ไม่มีอะไรมากวนจิตกวนใจ มีเกณฑ์สูงที่ชาวราศีพิจิกจะประสบผลสำเร็จในการเสี่ยงโชคในการเสี่ยงดวง เคล็ดลับอีกสิ่งหนึ่งของชาวราศีพิจิกนั้นก็คือ หากชาวราศีพิจิก อยู่ในสถานการณ์ที่เป็นมงคล หรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ มีเกณฑ์มีโอกาสจะได้ลาภลอย เช่น อยู่ในสถานปฏิบัติธรรม อยู่ในวัด หรือโบราณสถาน หรือแม้แต่งานบวชพระ งานแต่งงานมงคลสมรส หรืองานทำบุญต่างๆ ก็เพราะดวงของชาวราศีพิจิก ค่อนข้างถูกโฉลกกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เชื่อว่านับจากนี้ไป ชาวราศีพิจิก มีเกณฑ์โชคหล่นทับอย่างแน่นอน 2. ชาวราศีพิจิกจะมีงานเข้ามาหาอย่างต่อเนื่อง เงินจะเข้ามาหาชาวราศีพิจิกอีกหนึ่งช่องทางนั้นก็คือเข้ามาผ่านช่องทางการทำงาน ในช่วงถัดจากนี้หากเป็นงานแสดง งานโชว์ งานอะไรก็ตามที่ต้องใช้ความสามารถ หรืองานบริการต่างๆ ในช่วงถัดจากนี้หรือภาพรวมในปี 2024 ชาวราศีพิจิกจะมีงานติดต่อเข้ามาหาชาวราศีพิจิกเป็นงานที่เข้ามาหามากกว่าในปีที่ผ่านมา ปีนี้ถือว่าเป็นปีทองของชาวราศีพิจิกก็ว่าได้ นอกจากผลตอบแทนที่ชาวราศีพิจิกจะได้ ชาวราศีพิจิกนั้นในปีนี้ก็จะมีชื่อเสียงมีความโด่งดัง ในปีนี้ถือว่า จะมีการถูกพูดถึงเป็นอย่างมาก เป็นปีที่ชาวราศีพิจิกนั้น จะหาเงินเข้ากระเป๋าได้ค่อนข้างง่าย และชาวราศีพิจิกท่านใด ตกงานหรือกำลังมองหางานอยู่ ในช่วงถัดจากนี้ไป จะได้งานจะมีงานรองรับ แต่จะเป็นงานที่ชาวราศีพิจิกนั้น ไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่นัก หรือไม่เคยทำมาก่อน จะต้องมีการเรียนรู้มีการปรับตัวตามสถานการณ์มากในช่วงแรก แต่ทุกอย่างก็จะค่อยๆปรับตัว ค่อยๆเป็นค่อยๆไป และจะเริ่มเข้าที่เข้าทางจะอยู่ในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ แต่หากเข้าสู่เดือนเมษายน งานก็จะมีเกณฑ์ปรับตัวจากอิทธิพลของดาวพฤหัส แต่เป็นการปรับเป็นการขยับที่จะก้าวหน้าไปอีกหนึ่งขั้น ซึ่งดวงชะตาของชาวราศีพิจิกนั้น ถือว่าเป็นราศีที่ยืนหนึ่งอย่างแน่นอนในช่วงถัดจากนี้ไป 3. ชาวราศีพิจิก มีเกณฑ์ที่จะปิดการขายสินค้าบางอย่างสำเร็จ ชาวราศีพิจิกจะได้ขายสิ่งของที่ต้องการขาย ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ สิ่งที่ตั้งใจจะขายในครั้งอดีต เคยประกาศขาย เคยตั้งใจที่จะเปลี่ยนไม้เปลี่ยนมือ แต่ยังไงยังไงก็ไม่มีใครสนใจ ติดมือเป็นภาระให้ชาวราศีพิจิกยังต้องแก้ไขยังต้องดูแลรับผิดชอบต่อไป แต่การที่ดาวใหญ่ทั้ง3ดวง มีการเคลื่อนย้าย นั่นจึงส่งผลถึงดวงชะตาของชาวราศีพิจิก ดวงชะตาการเงินในช่วงนี้ จะได้เงินจากการเปลี่ยนถ่ายย้ายโอนอย่างแน่นอน ซึ่งจะทำให้ชาวราศีพิจิก ได้รับทรัพย์ก้อนโตในช่วงปลายเดือน ไม่ว่าจะเป็นการขายบ้าน ขายรถ ขายตึกแถวขายที่ดิน หรือแม้แต่สิ่งของต่างๆ ก็จะมีการเปลี่ยนถ่ายย้ายโอนจากนี้ไป ซึ่งชาวราศีพิจิกจะมีการรับทรัพย์รับเงินก้อนโตในช่วงปลายเดือนมกราคม หรือเข้าสู่ช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ และการเงินเด้งที่2ชาวราศีพิจิกในช่วงปลายเดือน ชาวราศีพิจิกจะมีวาจาศักดิ์สิทธิ์ พูดจาอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทอง ผู้คนจะคล้อยตาม เรียกได้ว่าในช่วงนี้ ชาวราศีพิจิกทำอะไรก็ขึ้น ทำอะไรก็จะเห็นเงินเห็นทอง เรียกได้ว่าต่อจากนี้ไป ดวงของชาวราศีพิจิกนั้น ถือว่าเป็นดวงขึ้นอย่างแท้จริง สำหรับชาวราศีพิจิก และทุกๆราศีในช่วงถัดจากนี้ไป เคล็ดลับ3อย่างที่เชื่อกันว่า เป็นการทำเพื่อรับดาวพฤหัสเป็นการปรับดวงที่จะมีการย้ายในช่วงเดือนเมษายน 1. หาต้นไม้มงคลมาปลูกไว้ในบริเวณบ้าน3ต้นด้วยกัน เป็นต้นไม้ขนาดเล็ก หรือขนาดย่อมเยา ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่จะเกิดเป็นมงคลเช่นกัน 2. หาของใช้ที่มีสีให้ตรงกับวันเกิดของตัวเองติดเนื้อติดตัวไว้ตลอด ไม่ว่าจะเป็นปากกา ยางรัดผม กระเป๋าสตางค์ หรือแม้แต่กำไลข้อมือ ก็ถือว่าเป็นมงคลเช่นกัน 3. สร้างราศีให้กับตัวเองทุกวัน ตอนเช้าให้ล้างหน้า ตอนกลางวันเอาน้ำมาประพรมที่หน้าอก และตอนกลางคืนให้ล้างเท้าก่อนนอน ทำทุกวันจะเสริมราศีเสริมมงคล ซึ่งโบราณท่านว่าดีนักแล ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณ หากชาวราศีพิจิกท่านใด พร้อมจะรับความร่ำรวย พร้อมจะรับการเปลี่ยนแปลง หรือพร้อมที่จะรับพลังงานดีๆที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตก็ขอให้ชาวราศีพิจิกตั้งจิตอธิษฐานแล้วพิมพ์คำว่าต่อจากนี้ไปข้าพเจ้าจะรวยเหนือใคร รวยเงินรวยทอง รวยไม่มีใครตามทัน เพียงเท่านี้เพื่อให้ดวงจิตของชาวราศีพิจิกผูกกับพลังงานดีๆที่อยู่รอบตัว ก็ขอให้ชาวราศีพิจิก ร่ำรวยมีสุขภาพแข็งแรงทุกท่าน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ